พี่น้องครับวันที่ 31 กรกฎาคมพุทธศักราช 2566 เกิดวันใดมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่เกิดวันใดมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 31 กรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อแนะนำรวมทั้งโชคลาภและโอกาสดีๆมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสวาสนาเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอย คนที่เจอปัญหาคนที่มีแต่อุปสรรค จะมีโอกาสก้าวพ้นจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6เหรียญนะครับ6เหรียญคือเรื่องของรายรับการเงินวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินและมีโอกาสที่ท่านจะได้แบ่งปันการเงินสำหรับคนอื่นๆด้วย บางคนก็เป็นสะพานของการเงินบางคนเป็นสะพานของการกุศลสร้างบุญสร้างกุศลได้ดีทีเดียวในวันนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางชีวิตวันนี้ท่านมีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศลใช้จ่ายเงินเพื่อการนี้มากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น3ถ้วย เรื่องของความสมหวังในสิ่งที่รอคอยการงานการเงินความรักมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่รอคอยงานรอคอยความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินวันนี้เป็นผลที่น่าพอใจรับเงินนะครับและก็ที่สำคัญประการต่อมาคือเรื่องของความรักมีความสมหวังมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น 8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาสำหรับชาววันอาทิตย์คนที่เคยเจออุปสรรคคนที่มีแต่เรื่องยุ่งๆคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะสมหวังเปลี่ยนแปลงงานบางคนก็ย้ายที่ทำงานบางคนยังหมายถึงการย้ายที่อยู่ด้วยมีการเดินทางเพื่อที่จะไป สู่ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมรอคอยงานได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสจะสมหวังแก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินเข้ามาใช้จ่ายด้วยในวันนี้นะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสดีๆในการที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งปัญหาของสุขภาพยังมีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับการฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภหรือว่าโอกาสรวมทั้งข้อแนะนำแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น8ดาบนะครับเป็นข้อแนะนำเป็นแนวทางชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเรื่องของข้อผูกมัดเรื่องของสัญญาเรื่องของความรับผิดชอบ ที่ท่านยังต้องมีนะครับยังต้องรับผิดชอบแม้ว่าดวงดีงานเงินความรักเด่นแต่อย่าลืมนะครับยังมีปัญหายังมีภาระหน้าที่ที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่ในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จสมหวัง ในเรื่องของการงานการเงินได้ความรักนะครับวันนี้การงานดีขึ้นคนที่รอคอยงานคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานงานไม่ก้าวหน้ามีโอกาสที่จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานรอคอยงานจะดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยการเงินดีมีโอกาสที่จะรับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับท่านยังเป็นสะพานของการเงินสะพานของการที่จะเชื่อมสร้างบุญสร้างกุศลได้ดีด้วยนะครับคือได้มาจ่ายไปแบ่งปันคนนั้นคนนี้เรื่องของความรักวันนี้สมหวังนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆเข้ามาด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ท่านยังต้องรับผิดชอบคือเรื่องของภาระข้อผูกมัดบางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การงานการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกันส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน จันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสี่เหรียญวันนี้มีการบริหารการเงินด้วยนะครับท่านรู้คุณค่าของการเงินทำงานสร้างงานสร้างเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือว่าการจัดการวางแผนที่ดีเกี่ยวกับการเงินเพื่อสิ่งที่ดีต่อไปนะครับเพื่อความมั่นคงเพื่อรายรับเพื่อรายได้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น3ดาบเป็นเรื่องที่ควรระวังความขัดแย้ง ปัญหาการทะเลาะวิวาทอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้การติดต่องานการเจรจาใดๆก็ตามก็ควรระวังอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่านั่นคือผลที่จะอาจส่งผลเสียหายได้เกิดการกระทบกระทั่งมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น10เหรียญนะครับนี่คือจุดเด่นที่สำคัญมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ เรื่องของการงานมาพร้อมกับการเงินที่มีความสำเร็จการลงทุนการบริหารการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับอันนี้การเงินดีเยี่ยมรับเงินเยอะมีกำไรมีผลประกอบการที่ดีไม่ว่าจะเป็นเงินที่รอคอยหรือว่าการลงทุนใหม่ๆที่จะประสบผลสำเร็จมีกำไรจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยความรักก็สำคัญนะครับวันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันมีลูกมีหลานมีบริวารเต็มเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับวันนี้เป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์มากสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับการลงมือทำงานการสร้างงานการเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจคือโอกาสของความสำเร็จนะครับในทิศทางชีวิตในเรื่องของการที่จะได้รับผลในทิศทางที่น่าพอใจด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับโดยเฉพาะจุดเด่นคือเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินค่อนข้างที่จะมากนะครับมีผลสำเร็จการลงทุนการที่จะได้รับค่าตอบแทนกำไรต่างๆดีเยี่ยมโชคลาภก็จะหมุนเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้การที่ท่านใจร้อนจะส่งผลเสียนะครับจะมีเรื่องความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับจะทำอะไรวันนี้ขอให้มีสติมีความมั่นใจและก็มีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีเรื่องต้องสะสางมีภาระหน้าที่ต้องจัดการนะครับมีการวางแผนที่ดีเกี่ยวกับการเงิน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของโอกาสโชคลาภมีจุดเด่นไม่น้อยทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือดาบนะครับวันนี้ภาระหน้าที่ของท่านชาววันอังคารเชื่อมโยงไปถึงลูกหลานบริวารนะครับอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องทำมีเรื่องต้องแก้ไข รวมถึงเรื่องของเป้าหมายชีวิตมีโอกาสที่จะต้องทำอย่างจริงจังเพื่อที่ให้บรรลุเป้าหมายที่ท่านวางไว้ด้วยนะครับ จากการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเดอะมูนนะครับเรื่องของคลุมเครือภายในจิตใจการรอคอยอะไรบางอย่างก็อาจจะเกิดความสับสนตัดสินใจไม่ได้ในบางเรื่องนะครับสำหรับประเด็นนี้ต้องใจเย็นๆนะครับมีเวลามีโอกาสค่อยๆเรียนรู้เพื่อที่จะตัดสินใจต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้เรื่องของการเงินนะครับมีรายรับมีรายได้มีการบริหารมีการวางแผนที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น The World นะครับเป็นโอกาสดีโชคลาภดี เยี่ยมมีโอกาสที่จะรับเงินมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่างดีมากๆไม่ว่าจะเรื่องของงานเงินความรักมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของคนต้องมีความมุ่งมั่น ตั้งใจบากบั่นและก็เดินหน้าต่อไปสู้กับปัญหาแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับท่านอาจจะคลุมเครือหรือว่ามีปัญหาบางอย่างในการตัดสินใจนะครับก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้และจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับรวมทั้งการจัดการบริหารการเงินต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับและโอกาสของท่านก็จะมีรวมทั้งมีโอกาสได้รับโชคลาภสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆการงานการเงินความรักจะดีขึ้นครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากๆนะครับโชคลาภโอกาสกงล้อของ Wheel of Fortune หมุนเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภมาก่อนมาแรงมากๆนะครับชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการงานดีขึ้นชีวิตดีขึ้นการเงินดีมากๆและมีโอกาสที่จะรวยแบบพลิกชีวิตได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับบุญกุศล ของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับรับไม่เท่ากันโอกาสไม่เท่ากันนะครับก็ต้องเรียนรู้เรื่องของบุญกุศลให้เข้าใจด้วยนะครับโอกาสต่างๆยังมียังมานะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับวันนี้สร้างบุญสร้างกุศลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เกิดแรงบันดาลใจเกิดแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อส่งสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจมีปัญหาต้องแก้ไขมีเรื่องต้อง คิดต้องทำต้องวางแผนนะครับก็ขอให้มีเหตุมีผลใจเย็นๆมีสตินะครับในการที่จะทำอะไรสักอย่างในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Hermit นะครับนี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีโอกาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาได้พบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าจับตามองนะครับน่าทึ่งน่ามหัศจรรย์โชคลาภโอกาสเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภก้อนโตๆรับเงินจำนวนมากๆรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลยังมีส่วนสำคัญนะครับจะส่งให้ท่านได้รับผลสำเร็จตามที่ปรารถนานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีครับวันนี้ชีวิตยัง มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเดินหน้าสู่ความสำเร็จมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวิน ไม้เท้านะครับเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเรื่องของการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จด้วยบางคนก็ย้ายที่ทำงานบางคนย้ายที่อยู่อาศัยคือชีวิตยังเดินหน้าต่อไปสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับไม่ได้หยุดนิ่งมีอะไรเริ่มต้นใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับเปลี่ยนแปลงงานด้วยเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นพระสังฆราชนะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของบุญกุศลเรื่องของศาสนาเรื่องของกิจกรรมดีๆเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วยนะครับผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำให้แนวทางชีวิตให้ความช่วยเหลือด้วยนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่ท่านจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นหนึ่งไม้เท้าคือโอกาสของการเริ่มต้น มีเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ทำสัญญาเจรจามีงานใหม่ๆเข้ามามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาการซื้อการขายการว่าจ้างงานต่างๆเข้ามาด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดแต่ว่าการเริ่มต้นที่ดีมีโอกาสใหม่เข้ามาเสมอนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสีเมทัลนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมาะสำหรับคนที่ไม่หยุดนิ่งนะครับเดินหน้าต่อไปโชคลาภโอกาสบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาตลอดการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นการงานจะดีขึ้นผ่านพ้นปัญหาได้บางคนก็เปลี่ยนแปลงเรื่องของที่ทำงานเรื่องของ โอกาสใหม่ๆนะครับสร้างงานใหม่ๆเข้ามาเดินหน้าต่อไปด้วยสู่ความสำเร็จนะครับรวมทั้งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับการงานเริ่มต้นมีเงินมีรายรับมีรายได้เริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความรักด้วยนะครับและโอกาสใหม่ๆโชคลาภบรรยากาศชีวิตจะดีขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับแม้ว่าบางคนจะเจอปัญหาต้องแก้ไขต้องสะสางนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสดีดีมากในเรื่องของรายได้ดีมากในเรื่องของการเงินนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบคือปัญหาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับแบบแผนชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนะครับยังมีนะครับยังต้องสะสางยังต้องจัดการนะครับคือต้องมุ่งมั่นต้องเดินหน้าต่อไปนะครับบางคนก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในช่วงนี้นะครับแต่อนาคตยังเปิดกว้างสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น ราชาเหรียญนะครับวันนี้การเงินดีพร้อมนะครับวันนี้รับเงินจำนวนมากๆมีผลประกอบการมีกำไรจากการค้าขายรอคอยเงินจะสมหวังนะครับรับเงินก้อนโตๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสมบูรณ์ครอบครัวอบอุ่นดีมากๆในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับชีวิตอาจจะมีจุดที่ไม่ดีมีอุปสรรคในช่วงก่อนหน้านี้นะครับวันนี้เริ่มดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงเงินเปลี่ยนแปลงชีวิตวิถีชีวิตก็จะเริ่มมีความสดใสมากขึ้นนะครับเข้าใจแนวทางเดินหน้าต่อไปมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับนี่คือโชคลาภการเงินที่รอคอยจะได้รับจะสมหวังนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างต้องสะสางต้องจัดการเป็นพิเศษนะครับคืออาศัยความมุ่งมั่นความไม่ย่อท้อนะครับและท่านก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้โอกาสของการงานการเงินความรักเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินวันนี้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับรับเงินจำนวนเยอะๆมีความมั่นคงชีวิตดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันและก็มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีดวงจักรพรรดิ สำเร็จมั่นคงยิ่งใหญ่มากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นความสนุกสนานกับการสร้างงานสร้างอาชีพการเดินหน้าต่อไปการอบรมแนะนำลูกหลานบริวาร ส่วนนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่จะทำให้ชีวิตของท่านเต็มนะครับเต็มเข้าใจอบอุ่นดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น1เหรียญเรื่องของโอกาสดีในการเงินนะครับวันนี้รายรับเริ่มหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิ เป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่เป็นดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภมีวาสนามีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความสมบูรณ์ดีเยี่ยมมีอำนาจบารมีนั่นคือส่วนที่เติมเต็มเข้ามาชีวิตของการรอคอยวันก่อนหน้านี้จะสมหวังแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นปัญหาได้มีความมั่นคงต่อมาบางคนนะครับกำลังรอคอยความรักกับคนต่างชาติมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภมาจากการติดต่อการสื่อสารด้วยนะครับมีโอกาสรับเงินมีความมั่นใจในตัวเองเวลาที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมีความสำเร็จในการติดต่อและก็อาจจะยังมีปัญหาที่ความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าเป็นดวงของจักรพรรดิคือคนที่จะผ่านวิกฤตได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรวมทั้งมีโอกาสดีๆมากในเรื่องของโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับรวมทั้งโชคลาภด้วยพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงมีโชคลาภมีความสมบูรณ์มีความร่ำรวยรับเงินกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ